เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม GThapster นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเพลงที่2กันเลยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้เล่นเพลง อะไรไปอะเพลงแพ้ทางนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเพลงไม่รักไม่ต้องกันนะครับ ของนิวจิ๋วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ นะเรียบร้อยเนาะ อ่ะเอาเดี๋ยวเอาผิด อ่ะเอาไปสักหน่อยแล้วนะครับ อ่ะพร้อมแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ผมจะบอกคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ บอกว่า พี่ทำไมไม่มีเสียงเพลง ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ผมบอกไว้ทุกคลิปแล้วนะครับ ว่าที่ผมต้องปิดที่ไม่มีเสียงเพลงเนี่ยเพราะผมปิด ถามว่าปิดทำไม เพราะผมต้องปิด เพราะถ้าผมเปิดผมโดนลิขสิทธิ์เรื่องเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆฟังไว้นะครับ ก่อนที่ถามอะไรเนี่ยคือควรฟังที่ผมพูดให้ดีก่อนนะครับ คือฟังสื่อสารกันให้เข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะถามนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามเยอะมากว่า พี่ทำไมไม่มีเสียงเพลงนะครับ ตกลงตามนี้เนาะนะครับ ที่ผมต้องปิดเนี่ย เพราะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เรื่องเพลงนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะอ่ะเราไปเล่นเลยครับ โอ้ ขออภัยด้วยครับเน็ตไม่ค่อยดีช่วงเนี้ย เน็ตช้า เอ้า เป็นไรเนี่ย อ่ะ ขออภัยด้วยนะครับเน็ตมันช้าช่วงนี้เน็ตผมมีปัญหาว่ะช่วงเนี้ย อ่ะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเพลงไม่รักไม่ต้องนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าต่อไปผมจะเล่นเพลงอะไรก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ